เรากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ชีวิตการทำงานกดดันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทั้งเศรษฐกิจที่ผันผวน ผลักให้เราต้องทำงานหนักขึ้นทุกวัน ทักษะการทำงานที่ต้องเร่งพัฒนา เพื่อแข่งขันกับความเปลี่ยนแปลงของ AI และปัญหาสุขภาพที่สะสมจนกระทบกับคุณภาพชีวิตของคนทำงานทั่วโลก มาร่วมกันหาทางออกในงาน Work Life Festival 2024 ฟื้นฟูทุกมิติของชีวิตการทำงาน งานนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พบกับ 5 Expo ยิ่งใหญ่ที่มัดรวมทุกโอกาสในงานเดียว Skill Force รวมทุกทักษะสำคัญเพื่อพัฒนาตัวเองในยุคการทำงานที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง Future Job อัปเดตงานแห่งอนาคตจากบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ Work Life Balance พบศาสตร์ฮิวใจที่จะช่วยให้คุณกลับมามีพลังสู้กับงานหนักได้อีกครั้งหนึ่ง Make Rich ค้นพบโอกาสการลงทุนที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการเติบโตทางการเงิน Thailand Tax Expo รู้ทุกวิธีลดหย่อนภาษี speaker ชั้นนำกว่า 120 ท่านจากทุกวงการที่จะมาเปิดมุมมองการทำงานและการใช้ชีวิตแบบใหม่ นำโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณนฤทธิ์หานุสาหะ คุณตีโอวุฒิพงศ์คุณฟ้าใสพึ่งอุดม คุณบัวชมพูฟอร์ด พร้อมบูธ partner ชั้นนำกว่า 100 บูธ สัมผัสกับเวิร์กช็อปพิเศษ 10 กิจกรรมที่จะช่วยฟื้นฟูจิตใจ เพิ่มพลังให้คุณเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ สิทธิพิเศษสุด Exclusive สำหรับผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้น อย่ารอช้า ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ฟรี